คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิปขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช่
นี่ดิ นี่
สุดยาวเข้าอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะเขียนผลออกให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะยาย
ไว้ตัวตรงเลย
เนี่ยออกยัง
เนี่ยน้ำคอกูอยู่ใส่ <laughs> เขียนใส่หัวใหม่
เลขออกยังก็ยายลืมแล้ว เก้ายัง
เดี๋ยวมันก็ใส่ละสมุดสมิธ
เก้าห้า สองสาม ห้าห้า
นี่ดิ
โอ้ยออกบ้านเลขที่แอดเรนะคะ โอ้ยงวดก่อนเนาะท่านผู้ชมค่ะฝันว่าไอ้รถหายแม่นบ่ถ้าสามสองสองสามออกงวดก่อนเนาะก็โอ้ นะคะแสน ไปดูยอดหลังนะคะงวดก่อนแอดเรให้นะคะท่านผู้ชมค่ะ คุณยายก็ตามให้งวดนี้เนาะสองสามเข้าตรงๆเลยนะคะเนาะยาย
อืม
ตรงๆเลยนะคะช่วงนี้หางยาวสูตรยาวนะคะเลขเด่นเขาบ่ยาย
คือเขาตรงคักแต่ว่า เรียกเล่นบ่เข้าเขาตัวนี้อืม
บ่เข้าเนาะ น่าเสียดายนะคะซีมาหลายๆวันนั้นเนาะ
อืมผลออกค่ะ
ห้าห้านะคะ แอดเรเปลี่ยนชื่อช่องนะคะราวห้าห้านะคะบ้านเลขที่นะคะ
<laughs> เรียกไปออกห่างๆเลยติ
ห้าห้านี่คือเป็นบ้านเลขที่นะคะท่านผู้ชม อันนอกนี้ก็หลุดเนาะ
อืม
น่าเสียดายน่าเสียดาย กันแนวทางนะคะ
อืม
โอ้จะบ่ออกตามตูดบ่ฮือเนาะน่าเสียดายนะคะท่านผู้ชมขาสีมาเยอะๆเฮ้ยน่าเสียดายอีหลีเนาะ
มักจะออกตามคนเนาะ
เบิ้ลจริงๆนะคะสูตรแอดเร่ก็เข้าเบิ้ลห้าห้านะคะแล้วก็ เอ่อ
<laughs>
เด่นสองนะคะท่านผู้ชม
นี่ดิ นี่เพราะมันได้คือกันแท้ๆมันเบิ่นเนาะ
ถ้าสูตรมาชนกันแบบนั้นนะคะส่วนมากคือเขาเบิ้ล
อืม ก็คิดอยู่
แต่ว่าบางครั้งก็หลุดอยู่เนาะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมค่ะบุญดวงวาสนาเนาะ
อืม อืม
อ่ะต่อนะคะสูตรหางหมานะคะท่านผู้ชมค่ะ
ต่อ หวยลาว หวยลาวพัฒนาค่ะ
น่าเสียดายมากเนาะสีเข้ามาหลายๆก็ได้ หลุดไปเนาะ ก็สูตรนะคะท่านผู้ชมค่ะก็คือเราเอาไปดูแล้วก็วิเคราะห์ไตร่ตรอง
หวยลาวพัฒนา
เอ่อทั้งหมดทั้งปวงนะคะบุญดวงวาสนาของเราเองนะคะเนาะ อ่ะ
ได้แม่นำพ่อเอ้ยบัดทีนี้ อยากให้เข้าสามตัวนะ <laughs> มันจั่งมัน ผลออก
คุณยายก็ชอบเขียนให้ละเอียดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ยี่สิบแปดพ่อย่อแล้วก็คุณยายก็มาใส่เดือนสิบเอ็ดให้อีกคือเก่านะคะท่านผู้ชม โอ้ย อันแอดก็บอกอยู่เด้ท่านผู้ชมว่าเขียนแต่ยี่สิบแปดพ่อย่อจังซั่นก็ได้แต่ว่าคุณยายอยากเขียนไปเบิด ก็ให้คุณยายเขียนไปนะคะข้าวเฮาก็ดูเพิ่นไปเนาะ
อืม
เพิ่นอยากเขียนให้เฮาเบิ่งเฮาก็ดูไปนะคะท่านผู้ชม
อืม
คุณยายจะเป็นคนละเอียดละออกว่าแอดเด้ แม่นหยังล่ะยาย ซื้อผ้าแพรมาถวายเอ่อ แม่ตะเคียนบ่ทันเอาไปถวายเพิ่นโดนแล้วท่านผู้ชมหลายงวดแล้วเดะ
เนี่ยนี่
ก็ว่าจะไปอยู่เออ
อย่าติง อย่าติง
นี่แหละเสาร์อาทิตย์นี่แหละว่าจะไปนะคะท่านผู้ชม แม่ตะเคียนเพิ่นก็เคยให้โชคอยู่เนาะ โอ้สูตรนี้แฮ่ง หกห้าหรือว่าแปดห้าเนาะยายเนาะอุ้ย เอาแล้ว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 กิเลสอีกแล้วฮะ
หก หกไว้ขึ้นเป็นเก้าก็ได้ นี่หกไว้ขึ้นเป็นเก้าก็ได้
อ่ะ
<laughs> เจ้า
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางทุกสูตรทุก เอ่อ สำนักนะคะท่านผู้ชมคะก็ เอ่อ ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของเราเองนะคะเนาะ
ห้าหกมาอีกแล้ว <laughs> ห้าหกมาอีกข้างหน้า
อืม
มันสิเข้าตัวนี้วะ นี่เด้จอบมันต้องเอาดีเนาะ อืม จับขึ้นมาจั่งซี้เด้อแปด มันคือเป็นแปดแปด หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้า จั่งใดน้อ ยิงมานี่ก็ห้าหกมานี่ก็สองสี่ หวาย เอาสองสี่นำกันนะ อืมหามันยิงเข้ามา มันเคยยิง สองสี่ อืมนี่เด้อ เก้าเก้า มานี่เก้าแปดแปดเก้า หาเปลี่ยนไปว่า คู่ที่ห้าจะได้น้อ ห้าห้า ห้าหกก็แล้วนี่หายิง ยิงมาแก่นี่ก็ห้าหก มานี่สามสาม เป่าอีกอยู่บ่ เห็นบ่ สองมันเคยยิง นี่มันนี่ห้าหก เดี๋ยวห้าหกสองสี่ คู่โตที่หาเดี๋ยวน้อ สิเป่าเดี๋ยวบ่แปดแปด โอ้ยจับแปดมาใส่หากันนะ แปดหาคือเก่าเด้อ ยิงลงมาใส่กันนะ สองสี่ เคยยิงนี่เด้อเคยยิงเด้อ นี่ สองสี่สามสาม สามมันมาดูแล้ว ซื้อเด้อห้าหก อย่าว่าว่าอันนี้ จุ่มมัน สามตัว หกห้าแปด สองสามสี่ จุ่มนี่ อืม สามตัวเอาคู่เดียวเนาะเด้อจังได
แล้วแต่คุณยายเลยค่ะ เอาไปเลย
อืม นี่ท่านผู้ชม ห้าห้าหก ห้าห้าหก
อืม
เอาเลย บ่เนี่ยเอาจุ่มจุ่มของมัน นี่เอาจุ่มของเขานี่นะ ตัวนี้เขาจุ่มของเขา
ก็เอาไปไตร่ตรองดูนะคะท่านผู้ชมคะก็ สูตรได้มาจากความน่าจะเป็นนะคะคุณยายก็ทำให้เราดูบ่อยนะคะอ่ะ อ่ามาดูนะคะท่านผู้ชมค่ะชุดบนนะคะก็จะมีหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้านะคะ อ่าล่างสามสี่สี่ห้าห้าหกหกเจ็ดนะคะ อ่ากะบนเป็นล่างล่างเป็นบนก็ได้นะคะทั้งหมดทั้งปวงวิเคราะห์ดูนะคะคุณยายเจาะเน้นหกหกสามสี่ห้าหกสองสี่แปดห้านะคะ สามตัวสองสามสี่ห้าห้าหกนะคะท่านผู้ชมค่ะใครชอบชุดไหนตัวไหนก็
อืม
เอ่อลองเอาไป เอ่อ ไตร่ตรองดูนะคะพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะคะเนาะ ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของเรานะคะท่านผู้ชมคะก็ อ่ะก็ขอให้มีโชคทุกคนนะคะเพราะว่า
อืม
เอ่อใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะ
อืม
ดอกเงินมันก็สำคัญเด้ท่านผู้ชมกันเนาะ
ก็นี่เด้เด้เด้
อ่ะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ
นี่